สวัสดีครับ วันนี้ ZENSEI AUTO มานำเสนอชุดยก หก นิ้วกับ Revo Rocco สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ ประกอบด้วยชุดยก Sun กับแม็กพร้อมยางเป็นยาง Cooper STT Pro ไซส์ สามหนึ่งห้า เจ็ดห้า สิบหก ครับ เดี๋ยวรถเสร็จแล้วมารอชมกันอีกทีนึงนะครับ เสร็จแล้วนะครับกับ Revo ยก หก นิ้วจากทางร้านเซนเซนะครับ สวยดุดันหล่อเหลา เดี๋ยวเราจะพาชมรายละเอียดกันนะครับ ว่าคันนี้ติดตั้งอะไรไปบ้าง ตัวนี้เป็นยาง Cooper STT Pro สามหนึ่งห้า เจ็ดห้า สิบหก นะครับ รัดกับแม็ก Bradley ขอบ สิบหก อี ที ลบยี่สิบห้า ครับ ใส่เจ้าคัน Revo ยก หก เลย ช่วงล่างก็จะเป็นโช้ค hotbits สปริง hotbits นะครับ ลูกสูบ หกสิบ มิล มีซับแทงค์ปรับได้ ส่วนชุดยกก็จะเป็นของ Sun สี่คูณสี่ ยก หก นิ้วเลยครับ ตรงรุ่นไม่ต้องดัดแปลง
Get, get low when the whistle go.